โยมสอนกลับวันไหนพรุ่งนี้มะรืน
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้นะแหมขยันเลยนะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ส่งท้าย ขยันส่งท้ายอ่ะ
<laughs> พระอาจารย์รู้เนี่ยว่าขยัน
อ้าวก็พูดอยู่เมื่อกี้ไปใส่ใจไปสังเกตนะ
<laughs> วันก่อนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยทำที่ทำเนี่ยไม่สำรวมเลย เอาใหม่แก้ตัวตอนนี้เลย
แหม
ทำสำรวมเลยตอนนี้เรียบร้อย
สนุกดี ดีก็อยู่เปล่าเนาะ
<laughs> อยู่ได้ก็ดีแล้ว
<laughs> สนุกดี หาเป็นคน
ก็เห็นด้วยอาจารย์เห็นว่าอันนี้รู้ละไม่สำรวมแล้วโอเคต่อไปไม่ทำ จริงๆรู้ว่าต่อไปแล้วไม่ทำมันก็จบแล้วนะ
จริงๆอ่ะ ใช่ใช่จริงๆมันนิดเดียวอ่ะไอ้รู้ผิดรู้ถูกอ่ะ
ค่ะ
มันจะไปมีอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ต่อไปไม่ทำก็จบแล้วแต่เอาหน่อยนะ <laughs> แก้ตัวอะไรแบบนั้น
ใช่ไหมมัน ไม่หยุดแค่เข้าใจ มันไม่หยุดแค่เข้าใจ ไม่เข้าใจเองเลยเป็นอย่างเงี้ย
ก็รู้ละ
จริงๆเราไม่เข้าใจนะว่าไป
<laughs> รู้แล้ว
ถ้าเข้าใจไม่ทำ
รู้แล้ว
ใช่
หรอก
รู้ละ
<laughs> ถ้าเข้าใจไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้หรอก ไม่เรื่อยๆหรอกต้องมีอะไรแล้วล่ะที่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจก็คืออะไรนะ
รู้อยู่นะบางคนอ่ะรู้อยู่ว่าเขาเป็นตรงนี้นะ
รู้แค่
แต่เขาทำเขาสังเกตไม่ได้
ใช่ที่แค่ไม่ทำสิ่งที่ไม่สำรวมนั่นก็คือสำรวมแล้วแต่เราก็ยังจะไปทำอยู่ไง
จริงๆแค่รู้อ่ะ แค่เข้าใจอ่ะพูดยังไงมันพูดภาษาใหม่นะไม่อยากบอกแค่รู้เลย
แค่เข้าใจ
นะแค่เข้าใจเขาอ่ะ แค่เข้าใจอ่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะไม่ไปเติม
ใช่เข้าใจมันก็จะไม่ไปยังไงอ่ะเพราะมันเข้าใจไงว่ามันเป็นอย่างนี้
แต่เมื่อวานที่อาจารย์บอยพูดอะเข้าใจหมดเลยจะบอกว่าเหมือนแม่ชีเลยนะเข้าใจหมดเลยนะ
แต่แกก็บอกเมื่อวานแกก็บอกแล้วว่าที่คุยกันเห็นไหมอันเนี้ยเป็นความเข้าใจแล้วตอนจบหนูก็ถามเห็นไหมว่าแล้วให้ปฏิบัติให้ทำยังไง เอาเรื่องปฏิบัติละไม่เอาเรื่องความเข้าใจ แกก็บอกว่าหนึ่งให้ไปสำรวมใจ ใส่ใจทุกสองอย่างสำรวมใจในที่นี้คือ ไม่ใช่ว่าไม่ให้คิดนะมันห้ามไม่ได้แต่เราไม่ไปสนใจเขา แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
นี่คือแค่เรื่องปฏิบัติแต่ที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้ให้เอาไปทำ <laughs> ให้ไปทำอยู่สองอย่างนี้
แค่ไม่ทำสิ่งที่ไม่สมควรมันก็ทำแค่นั้นแหละ
นะคะ
อันนี้ไม่ได้สำรวมใจแต่ว่า
ให้ทำสองอย่าง
สังเก ต
แต่ห้ามไม่ได้
สังเกต
<laughs> มันจะคิดก็คิดจะนึกก็นึกแต่อย่าไปใส่ใจมันแค่นั้นแหละที่เขาให้ทำมีแค่นี้
แล้วถ้าคนไม่เป็นก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
แต่เขาบอกคนที่จะทำตรงนี้ได้ต้องเข้าใจแล้ว
ก็ไม่เข้าใจใช่
นี่ไง
ภาพรวมของวิปัสสนาแล้ว
แต่เขาพูดมาเนี่ยจริงๆก็คือถ้าเรายังไปทำอย่างที่เขาทำอยู่ก็ยังไม่เข้าใจ
ก็คือคนไม่เข้าใจไงทำไม่ได้
ใช่ก็ยังไม่เข้าใจ ต้องอะไรนะคนที่มีประสบการณ์ในการจับ
คนที่เข้าใจไม่ใช่จับนี่แสดงว่ายังไม่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำยังไม่เข้าใจ
หมายถึงว่าคนที่มีประสบการณ์ในการที่ว่าจับมาแล้วปล่อยมาแล้วเราจะรู้ไง
อ๋อเห็นหน้าตาการทำและไม่ทำเหรอคะ
เห็นหน้าตาการทำแล้วไม่ทำ
เห็นแล้วใจที่บังคับเป็นยังไงจิตที่ประคองเป็นยังไง
ปล่อยเป็นไง
จิตที่เฝ้าเป็นยังไง มันมีหลายอาการอ่ะมันเป็นความรู้สึกหมดเลย แต่ที่เราไปเจอมันมีผลไง ปวดมึนเกร็งเพ่งเงี้ย ผลแล้ว ไอ้ความรู้สึกเขาอ่ะเขาจะรู้เองอ่ะเพราะจิตเป็นปกติไง เป็นปกติที่รู้ไม่ใช่ปกติที่ไม่รู้ ไอ้ปกติที่รู้นั่นแหละเขาจะรู้อะไรจะใส่ใจสังเกตอะไรมันจะมี สามารถจะ เป็นไปได้ตามที่มันควรจะเป็นอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยภาษาที่คือสำรวมใจแหละภาษานั้นแหละ
แต่ถ้ามันไม่รู้โดยปกติถ้า มันรู้โดยไม่ปกติอ่ะ
ถ้าไม่ปกติก็ไม่ควรรู้แล้วตอนนั้นน่ะ
มัน จะหนักเลยนะ
ถ้าไม่ปกติไม่ควรรู้แล้วตอนนั้นน่ะมันไม่อ่อนจิตมันไม่พร้อมอ่ะ
บางทีมันถอนไม่ทัน มันถอนไม่ทัน <laughs> หนักไปแล้ว
จิตมันไม่พร้อมอ่ะ
รู้แบบผิดปกติก็เหมือนคนที่จะไปวัดที่เขายกตัวอย่างอ่ะ
อืม
คนนี้แต่งตัวจัดคือไม่ปกติแล้วแต่งตัวมากแล้วไปวัดก็เหมือนคนแต่งตัวจัดอะจะไปวัดไงเขาก็ถามว่าต้องแต่งตัวไงไม่ต้องแต่งเขาเรียกพวกที่ทำกรรมฐานเนี่ยไม่ต้องไปทำ
ไปโชว์
พอบอกอย่างนั้นก็ไม่ทำซะเลย
คือ มันไม่ใช่หรอกเอางี้ดีกว่านะ มันมีประเภทที่คนที่ทำหนักๆอ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยจะให้ไม่ทำเลย
เคยชิน
ไม่ให้ทำไม่ได้เลยเนาะ
คือมันไม่ได้เลยที่จะมันไม่มีด้วยที่เขาอยู่เขาจะมาทำแบบไม่ทำอ่ะ
อืม
ไม่ทำไม่มีแต่ว่าเขาจะหย่อนลงหย่อนลงอ่อนลงอ่อนลง
ใช่ที่พระอาจารย์เคยยกตัวอย่างว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกรงมันจะปล่อยจากกรงแล้วจะวนเวียนอยู่รอบกรง
ใช่ มันจะไม่มีเราที่แบบจะอยู่นั่นเลยไม่เอาเลยไม่มีอ่ะหรือเป็นอย่างนั้นได้ก็ไม่กี่วันเดี๋ยวกลับมาแบบเดิม
อืม
ถ้าเพราะอย่างเงี้ยมันต้องเห็นอะไรบางอย่างเขาถึงไม่ทำแต่ว่ามันอาจจะเป็นการผลักไสอาจจะเป็นการทิ้งขว้างอาจจะไม่สนใจ อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือวงวังวนเดิมๆอ่ะ มันก็จะกลับเข้ามา
ก็เหมือนที่โยมเมื่อก่อนที่โยมทำโยมก็บอกโยมทำมาตลอดจนทุกวันเนี้ย
แต่มันของโยมมันไม่มีอะไรการไออาการ เอฟเฟกต์มากไง มีเอฟเฟกต์มาก
มันไม่ได้ทำมากเกิน
คนมีเอฟเฟกต์มากมันมีผื่นขึ้นบ้าง นอนไม่หลับบ้างเครียดบ้างอะไรบ้างเงี้ยมันไม่เป็นขนาดนั้นถ้าเป็นขนาดนั้นบัดนี้ก็เลิกไปแล้ว
เลิกทำไปแล้ว <laughs> หรือเลิกปฏิบัติไปแล้ว
บางทีบางคนเลิกปฏิบัติไปเลยนะไปเรียนไปอะไรไปเลยเพราะว่าเขาทำไม่ได้แบบเนี้ย
ค่ะพี่อ้อย
ทำไม่ได้แบบเนี้ย
อย่าเอ่ยชื่ออย่าเอ่ยชื่อ
คือ อาตมาว่าก็เห็นก็คือจริงๆมันมีจุดอยู่อะจริงๆบนการไม่ทำแล้วก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นถามว่ามันมีสภาวะไหมอะไรมันก็มีแต่ใจอะพอมันไม่เอาก็ไม่เอาเลยเงี้ย
แล้วจะเลิกได้ไหมคะอย่างคนที่หยุดเว้นไปเป็นปีๆอย่างเงี้ยกลับมาแล้วจะทำอีกไหมคะ
เลิกได้ เลิกได้เลิกได้
จะไม่ทำใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่ใช่เลิกเพราะความไม่ เขาเรียกอะไร เพราะความอะไรที่ไม่ได้เลิกเพราะความที่ไม่มีอารมณ์หรือไม่มีปัจจัยหรือว่าไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรแบบนี้
คืออยู่ข้างนอกนะไม่ทำแน่
ก็ไม่ทำแน่
แต่ถ้ากลับมาปฏิบัติใหม่เขาจะทำไหมคะ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะง่ายขึ้นสำหรับคนที่เขาอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วใจเป็นปกติไอ้ความเป็นปกติที่อยู่อย่างนั้นแหละมันจะ เขาเรียกอะไรล่ะมีร่องรอย
อืมแต่ถ้าเขาคุ้นเคยก็
มันจะมีร่องรอยว่าปกติเขาเป็นอย่างนี้นะแล้วมางี้ปุ๊บมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เออ
รู้สึกเป็นคนกรรมฐานขึ้นมาหนักแล้วนะ แสดงว่าอ้าวไม่ใช่ก็เลิกเขาก็นึกถึงไอ้ความรู้สึกสัญญาใหม่อ่ะ ที่มันมีอยู่ก็คือสัญญาใหม่คือความรู้สึกที่เป็นปกติที่เขาไปกับอารมณ์นั่นแหละ
โอ้อย่างงั้น ต้องละไปนานเลยนะอาจารย์
ใช่เหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นอย่างบางคนเนี่ยไม่มีสัญญาใหม่เลยมีสัญญาเดิมๆต้องคอยอยู่กับตัวอยู่กับบ้านต้องอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ที่จะเป็นปกติจะเข้ามาเนี่ยยากมากเลย
อืม
ยากมากเขาอยู่ในวงจรที่เนี่ยวนอยู่แถวๆกับป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่รู้สึกว่าหนักนะ รู้สึกว่าหนักนะ
เขาชิน
แต่พอหลุดไปทีนี้ไปเหมือนกลายเป็นไม่สำรวมไปเลยซึ่งจริงๆเป็นใจปกติที่เราเป็นกันอยู่
ชิน
<laughs> ที่เราเป็นกันอยู่ นั่นแหละไอ้ตรงนี้เขาไม่สามารถจะกลับให้มาอยู่ในโหมดเนี้ยได้นานอ่ะ ได้นานอ่ะเพราะใจมันเคยไง ที่มันเคยเพราะหนึ่งก็คือมันกลัวความเสียไปของจิตใจที่จะไปหาอารมณ์ต่างๆที่จะไปยินดียินร้ายพูดง่ายเหมือนกิเลสจะเกิด อย่างเงี้ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นมันก็เลยกลับมาในโหมดเดิมๆโหมดในกรงโหมดในแก้วโหมดในอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยความเป็นปกติก็เลยมีนิดนึงหน่อยนึง เนี่ยนิดนึงหน่อยนึงแต่เขาก็รู้ได้นะแต่เขาไม่สามารถจะกลับให้ใจเป็นอย่างนั้นได้ เพราะอะไรมันหนึ่งปัจจัยสิ่งแวดล้อมอ่ะมันไม่เอื้อ เพราะยังอยู่ในโหมดอยู่ในสถานที่อยู่ในอะไรอย่างนี้อยู่ ความรู้สึกนี้มันก็เลย ตอกย้ำด้วยอะไรด้วยสัญญาที่เคย
อืม
พออยู่อย่างนี้สัญญาจะต้องทำอะไรจะต้องนึกถึงอะไรจะต้องรู้อะไรเนี่ยมันมาแบบเนี้ยสัญญาที่มา แล้วก็กลายเป็นความรู้สึกที่แบบ จะหลุดไปยาก อาศัยอารมณ์แบบเนี้ย ทีเนี้ยคนที่เขาปกติง่ายมันก็ง่ายดิมันก็ <laughs> แค่เลิกไม่ทำก็ปกติแล้ว <laughs> แค่ไม่ทำก็ปกติแล้วอันนี้ก็เขาก็เป็นอย่างนี้แต่เราของคนที่เขาเป็นอย่างนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไง
มันไม่เลิกง่ายขนาดนั้น
ใช่ไหม
<chuckles> มันไม่เลิกง่าย
อยู่ๆไม่อ้าวมึนก็นั่งเฉยๆไอ้นี่เขาไม่เฉยดิ มันเฉยไปนิ่งไปเลยอ่ะ
อืม
ไม่ทำก็จริง
ก็ลำบากเนาะ
มัน มันก็ต้องลำบากและอย่างหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยแต่นี่เราไม่เข้าใจไง
สาเหตุเพราะเขาฟังไม่เข้าใจหรือเปล่าคะพระอาจารย์
มันฟังอ่ะบางทีอ่ะ ความเข้าใจอ่ะมันมีแต่ว่าไอ้สัญญาเก่า memory เก่าที่มันเคยอ่ะ อย่างเงี้ยมันก็ดึงใจให้กลับไปในโหมดนั้นอ่ะ
อืม
และอย่างลึกๆเลยนะ ที่เห็นได้คือเขายังพอใจความรู้สึกดังนั้นอยู่
โอ้อันนี้น้องแน่
พอใจเขารู้สึกอย่างนั้นอยู่เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งของจิตใจที่มันไม่ได้ไปเกือกกลัวกับอารมณ์ต่างๆใช่เนี่ยแหละตรงนี้แหละ
พอใจในการสำรวมอยู่ <clears throat>
ไม่ได้
อาตมาเคยเจอโยมอยู่คนน่ะอยู่เบอร์6ชื่ออะไรนะ เดินไปเดินมาเหมือนคนฟุ้งซ่านอ่ะ อาตมาก็เลยไปถามตอนนั้นเป็นโยมอาตมาเป็นโยมอาจารย์ คนนั้นเขาเป็นอะไรดูฟุ้งซ่านจังเลย <laughs> ปกติเขาไม่ฟุ้งซ่านนะ
อ่ะ
เป็นคนแบบ สำรวมดีอะไรดีอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์บอกว่าต้องให้เขาเป็นอย่างนี้
สำรวม อ๋อ อ่า
ไม่งั้นเขาเรียนรู้ไม่ได้ ต้องให้เขาเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้คือ
คือให้เขาฟุ้งซ่านอย่างนั้นแหละ ให้เขาฟุ้งซ่านอย่างนั้นแหละ เข็ดเลยแทนที่จะให้อยู่ปฏิบัติให้มาให้อยู่แบบไม่สำรวม ซึ่งมันเป็นอาการของจิตที่เขาเคยชินกับการนิ่งอ่ะ
ใช่
ซึ่ง คือเหมือนอาจารย์กำลังทำลายความนิ่งของเขาอ่ะ
เขาจะรับได้หรือก็ถึงสงสัยอยู่นะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เข็ดเลย
<laughs> แสดงว่าป้าไพลินรู้จัก
แต่ว่าเขาจะมาแต่ว่าที่ทราบก็คือเขาจะมาอยู่ครั้งสองครั้งนะแต่ก็อาจจะเท่าที่เดาว่าเขาอาจจะไม่เหมาะกับการปฏิบัติ
แนวนี้
แนวนี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวนี้เป็นง่ายที่สุดแล้วแต่ว่าเขาจะไม่ยอมรับในความรู้สึกตรงนี้ได้หรือว่า
อาจารย์แนวนี้ง่ายที่สุดในความยากที่สุด <laughs>
ใช่ใช่ และอย่างหนึ่งที่จะมารู้สึกว่าเหมือนกับว่า เขาไม่รู้สิว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ เขาไม่พร้อมด้วยมั้ง ไม่พร้อมด้วยที่จะเป็นการเรียนรู้แบบนี้ เห็นเลยแต่เห็นเลยโหอาการมันดูออกเลยว่า มันอยู่กับไม่อยู่เลย แต่ว่ามันถ้าเรามองน่ะเราเหมือนเราเขาไม่สำรวมนะ แต่จริงๆก็คือนั่นแหละกลับเป็นปกติของเขาซึ่งปกติเขา control ได้ทุกอย่างกายก็ control ได้ใจก็ control ได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันแก้ กันตรงนี้แหละ
อันนั้นต้องถามว่าเวลาเขาอยู่ข้างนอกปกติเขาจะเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่า
โอ้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะดูดีในสายตาคนอื่น
เขาอาจจะเป็นคน
แต่ว่าเหมือนไม่เชียร์
เรียบร้อยคีบลุก เขาอาจจะคีบลุก
ดูดีในสายตาคนอื่นแต่ตัวเองแย่เลยนอนก็ไม่หลับ ตื่นรู้อยู่ตลอดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ปกตินะ ไม่ปกติ เนี่ยสุดท้ายคือเอ๊ะบางที่ก็บอกไม่ให้ทำบางที่ก็บอกให้ทำยังไงกันแน่
มันไม่มีอะไรเป็นตัวอย่างที่โชว์ได้ว่าอย่างเงี้ยโอเค
เพราะนั้นเนี่ยการสนทนากันเนี่ยมันเลยต้องแบ่ง หน่อย เราก็ได้รู้ทั้งสองแบบอย่างนี้ <laughs> แนะนำอย่างนี้ก็ต้องรู้แล้วแบบนี้ใช่ไหม
ข้อดีของเราในการทำอะไรนะในการทำกรรมฐานมั่งในการฟุ้งมั่งเวลาอาจารย์สอบอารมณ์คนใหม่ๆโอ้เราผ่านมาหมดแล้ว <laughs> เรามีประสบการณ์หมด
มันก็ได้ฟังได้ทวนเอาพูดง่ายๆที่พูดที่เชิญมาก็เหมือนมาทวนกันนั่นแหละ <laughs> เราไม่ได้มาสอนเขาหรอกเราก็มาคุย
<laughs> เรามีประสบการณ์หมดแล้ว
เราก็คนนี้ก็ทวนไปใช่ไหม จะทำไม่ทำไม่ได้มาเขาไม่ได้พูดกับเราเขาไม่ให้เราทำแบบนี้ <laughs> ก็รู้แล้ว
เวลาฟังอาจารย์สอบอารมณ์โอ้ผ่านมาหมดแล้ว <laughs> สำรวมไม่สำรวม
แต่จริงๆโยมก็ชอบนะเรียกรวมๆไปเลยแล้วเราก็ได้ฟังคนนู้นคนนี้ปัญหาของเขากับเรามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันก็คล้ายๆกันเราผ่านมาแล้วบางทีเนี่ยผ่านมาแล้วก็จริงอ้าวเราก็ตกตรงนี้ไปหน่อยนะเนี่ยลืมนะเนี่ย
มันได้ฟังไงคะ
แต่มันก็มีข้อเสียคือคนที่จะฟังแล้วไปพูดไปทำ
มันได้นั่น
นี่ไงถึงได้บอกว่ามันต้องมีความเข้าใจไง
<laughs> ใช่
มันต้องมีความเข้าใจไงว่าที่เขาพูดเนี่ยกำลังสื่ออะไรไม่ใช่หมายความว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ฟังแล้วไปทำ พูดให้รู้นะไม่ได้พูดให้ทำอาจารย์บอก <laughs>
แต่โยมจะบอกไว้นิดนึงก็ได้มันไม่มีหรอกคะที่จะไม่ทำ
เนาะนิดนึง
ที่จะไม่ทำ
นิดนึง
ใส่ใจทุกข์รู้ทุกข์ อะไรเนี่ยมันก็มีการใส่ใจอยู่แหละมันยังไม่แบบมันไม่โชว์เอง 100% พูดง่ายๆนะถ้าเป็นขนาดนั้นแล้วคุณนั่งเฉยๆก็ได้
ใช่ อย่างน้อยก็ยังไงก็ต้องมีใส่ใจ
แต่กำลังจะสื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่เราแค่ ยังไงที่ใจเป็นปกติอะนะจะดูหรือไม่ดูจะรู้หรือไม่รู้จะสำรวมหรือไม่สำรวมไม่เป็นประมาณหรอกเอางี้นะ
จริงสังเกตที่ใจเบา
ใจเป็นปกติไหมในการอยู่ของเราในการ
ใจเบา
ยืนเดินนั่งนอนในการทำกิจต่างๆของเรา
พระอาจารย์แต่ถ้าพูดถึงว่าดูกรณีที่สังเกตว่าตัวเองเนี่ยใจเบาอ่ะแต่ถ้ามีสติหรือว่ามีความระลึกได้มันก็รู้ว่าในความเบานะเป็นเบาที่เลินเล่อหรือเบาที่มีสติ ใช่ไหมคะ
มันมีเบาอีกแบบหนึ่งไอ้เบาแบบสมาธิก็ได้ <laughs> เบาแบบรู้อยู่ก็ได้ นะแต่ว่าไอ้ความรู้อยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ มันต้องอีกโมเมนต์หนึ่งสำหรับคนที่เขาอยู่กับเนื้อกับตัวเป็น มันจะมีเบาแบบประเภทที่แบบเบาอยู่กับตัวอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีความขาดกันระหว่างอารมณ์กับรู้ตัวรู้อะ
อันนั้นคือสมาธิ
มันไปด้วยกัน รู้เหมือนกัน
อันนั้นหมายถึงคนมีสติใช่ปะ
สติที่มีกำลังมันเป็นอย่างนั้นแต่มันขาดความรู้ตัว ขาดความสำเนียกขาดการ สังเกต มันก็จะมีอีกแบบนึง พอรู้ได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้สะกิดเลยรู้เนี่ยไม่ได้เป็นของใหม่เสมอเลย รู้เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่เราบอกว่านี่ใหม่นี่ใหม่นะ <laughs> อารมณ์มันบอก อารมณ์ที่เขากำลังรู้เนี่ยจะรูปจะนามจะอาการต่างๆที่เขาเกิดขึ้นน่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มาใหม่ มาใหม่มารู้ใหม่มันมีใหม่อ่ะ
ถามก่อนว่าที่รู้ใหม่เนี่ยแล้วรู้ไหมว่าอีไหนมันเก่าเอาตรงนี้ก่อน โยมก็อยากจะทราบ
รู้ไหมว่าอันไหนเก่า
เออมันจะแยกได้ยังไง
ไอ้เก่ามันผ่านไปแล้วเราไม่รู้
เออ
เราผ่านไปแล้วไม่รู้
มันจะเหมือนกับ เอ๊ะ อย่างเงี้ย เอ๊ะ นิดเดียวแหละ
<laughs>
<chuckles>
เราไม่รู้เราอยู่ของเก่านะ
ใช่
ถ้าไม่มีของใหม่เข้ามาพูดง่าย
ใช่ก็ถึงสงสัยไงว่าจะรู้ได้ไงว่าไอ้นั้นเก่าไอ้
อืม
ๆเอ้า
นี่ใหม่
ก็ความรู้สึกนั่นแหละบอก มันไม่ใช่ใครมาบอกใครนะ
ใช่
ไอความรู้สึกที่รู้อยู่นั่นแหละบอก บอก เลยรู้ว่าเมื่อกี้
ตัวสังเกตด้วยป่ะ
ผ่านไปแล้วอันนี้มีใหม่
ตัวสังเกตด้วยไหมคะอาจารย์
ใส่ตัวสังเกตนั่นแหละ
ตัวสังเกต
เพราะไอ้ความรู้ตัวท่านถึงได้บอกไงอย่างอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านก็จะพูดอยู่ เวลานั่งอยู่เราจะรู้สึกได้ใหม่ๆว่าเรารูปนั่งอะใหม่ๆเดี๋ยวนั้นแหละใหม่ๆ
อ๋อ
พอนานๆไปก็
ก็คือรู้ซ้ำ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 นั่นแหละแต่ว่าไอ้การซ้ำแต่ละครั้งที่เป็นรูปอะไรนั่นก็คือใหม่
ไอ้ตอนแรกอะที่นั่งลงไปใหม่ๆยืนใหม่ๆเดินใหม่ๆอะมันจะรู้อยู่
ใช่แล้วมันก็จะไม่รู้
มันจะรู้ว่าเนี่ย มันจะรู้อยู่ลักษณะเนี้ยคือรู้ใหม่ได้
อ๋อ
แต่พอนานๆไปเนี่ยไอ้ความรู้แบบเนี้ยมัน
มันไม่รู้
มันเป็นนึก
ไม่มีแล้วไง
ก็
มันไป
มัน
เลยต้องมาสำเนียกเพื่อให้รู้
เป็นนึกแล้ว
เขาก็เลยต้อง
ใหม่
เวลาที่เขารู้นั่นแหละเขาจะรู้ว่าไอ้นี่หายไปไอ้นี่มีอยู่
อืม
ไอ้มีอยู่นี่คือความไม่ใช่ความรู้เฉยๆนะ
ของใหม่
ของใหม่ด้วย บางทีเรารู้นั่นแหละแต่มันเป็นสติอย่างเดียวไงมันก็เรื่อยๆนั่นแหละ มันไม่มีความขาดตอนเพราะถ้าเป็นความรู้สึกตัวจริงๆมันต้องมีความ เขาเรียกตัดตอนอะ ตัดตอนรู้กันอะแล้วไอ้ความรู้มันก็รู้เดี๋ยวเดียวมันไม่ได้รู้ตั้งอยู่อะไรมันเป็นวิถี
แต่ตอนที่นั่งแรกๆอะรู้ก็โอเคเข้าใจได้ แต่พอนั่งไปสักพักเนี่ย ไอ้ความรู้สึกว่าจะมาตัดตอนอะมันยากมาก
มันไม่มันชินไง
มันชินเพราะมันกลายเป็นนึก
มันชินสัญญามันมามันก็เหมือนอ่ะก็รู้แล้วไง <laughs> ก็จะมาต้องเพียรอะไรอีกเหมือนนั่งอย่างเงี้ยปกติมันต้องคอยรู้ตัวว่ากำลังคุยอยู่กำลังนั่นอยู่นะแต่เราไม่ทำอย่างนี้ไงเราก็คุยกันจนชินไง เวลาตกปกติเขานั่งเนี่ยก็ต้องคอยเนี่ยมันเลือนไปด้วยฐานะที่ว่า อินไปกับอารมณ์
ข้างนอก
อินไปกับอารมณ์สิ่งที่กำลังเนี่ยเหมือนอินไปกับท่าอินไปกับรูปแต่ไม่ได้สำเนียกเลยว่ากำลังรู้อะไร เนี่ย
เขาเรียกว่าตกปัจจุบัน
ใช่มันไม่ได้ตกนะแต่ว่าตกความรู้คือว่าสมามีแต่สมาธิ มีแต่สติ แต่ขาดความรู้ตัว บางทีไม่ได้ตกด้วย <laughs> อยู่นั่นแหละแต่ว่าอยู่แบบของเก่า ภาษาจริงมันไม่มีเก่าหรอกเอาพูดง่ายๆนะมันก็มีใหม่ตลอดแหละแต่เพราะความมันไม่มีความรู้สึกตัวไงมันก็เลยเหมือนกับรู้ไปรู้ไปนั่นแหละ
มันก็ไม่รู้
คือไม่รู้ว่าตัวเอง
แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวอยู่มันจะเป็นของใหม่
อ๋อไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในรูปอะไรอะไรอย่างนี้แหละ
มันก็จะรู้นั่นแหละว่ารู้แล้วนี่ก็
ก็มีแค่รู้ตัวแต่ไม่รู้ว่ารูปอะไร
รู้ว่ารูปนั่งแล้วไงจะต้องรู้ทำไมอีก <laughs> อย่างเงี้ย เนี่ยสัญญามันมาอย่างเงี้ยคือคนสังเกตเขาจะรู้เองเขารู้แค่รูป ไอ้เขารู้แค่อาการหรือว่ารู้สึกเป็นอะไร
มันไปรู้ที่ตัวรู้แต่มันไม่ได้รู้ที่รูป
ใช่
ว่ารูปอะไรมันตกตรงนี้อันเนี้ยเข้าใจ
ไม่จริงๆเพราะรู้ตัวนั่นแหละมันถึงจะมารู้ตรงนี้ เพราะรู้ตัวนั่นแหละ
มันรู้แค่ใหม่ๆอย่างที่พระอาจารย์บอกแหละถูก
ใช่ เพราะปกติคนเราเนี่ยมันจะไปที่อารมณ์
อ่า
เนี่ยส่วนใหญ่จะไปที่อารมณ์สติต้องไประลึกตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมันอย่างนี้ก่อนนะ ต่อเมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้อย่างเงี้ยมันยังหนักอยู่นะเขาก็จะรู้ก็ผ่อนออกมาผ่อนออกมาจนกระทั่งแค่รู้สึกรู้ต่อมาเนี่ยมันก็จะเริ่ม ระหว่างอารมณ์ที่รู้กับความรู้สึกดิอารานแล้วนะ มันจะเริ่มคือจริงๆมันแยกกันมันอยู่แล้วแหละแต่สภาพตัวรู้กับอารมณ์อ่ะ
แต่เราไปรวม
มันจะแยกมันอยู่แล้วแต่ของเราเนี่ยมันเหมือนติดกันเลย เพราะหนึ่งความสำรวมมันยังไม่มีกำลังด้วย สติยังไม่มีกำลังด้วย มันก็เลยไม่เห็นความต่างระหว่างอารมณ์กับความรู้สึกที่มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย พอมันเริ่มคุ้นเคยแล้วก็ใจที่สำรวมที่เป็นธรรมชาติจริงและอย่างคณิกะสมาธิเนี่ยเป็นตัวตัดอารมณ์ให้รู้ใหม่ ตัดอารมณ์ให้รู้สึกเนี่ยเป็นของใหม่ ถ้ามันเข้าไปอุปจาระอัปปนาอะไรพวกนี้ไม่มีสิทธิ์จะรู้ใหม่เลย
แน่นหมดแล้ว
เนี่ยตรงนี้แหละที่ว่าสมาธิไปที่มีกำลังอ่ะมันทำให้รู้ใหม่เป็นของใหม่ได้ยาก เพราะนั้นคณะถึงได้บอกพระพุทธเจ้าถึงท่านถึงได้บอกนะเว้นคณิกะสมาธิเนี่ย วิปัสสนาปัญญาเนี่ยเกิดไม่ได้ ตรงเนี้ย คณิกะทีนี้หมายถึงว่าตัวสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นมาทำงาน อยู่แล้วอยู่เล่านะ แต่ทำงานในที่นี้คือเขารู้ ตอนที่รู้นั่นแหละ ตัวรู้มันก็เป็นนามใช่ไหม สิ่งที่ถูกรู้มันไม่พ้นหรอก ไม่พ้นหรอกที่จะเป็นรูปหรือนาม เพราะนั้นมันเวลาที่เขารู้ขึ้นมามันก็ตัดสินทั้งความอารมณ์ด้วย แล้วก็ถอนความรู้ตัวด้วย เรียกว่าที่ท่านใช้บัญญัติว่ารู้ตัวทั่วพร้อม นะ รู้ทั้งตัว
รู้ทั้งรูปทั้งอารมณ์
รู้นี่ว่าเป็นรูปด้วยแล้วตัวเนี่ยที่ดูอยู่มันก็เป็นนามด้วย แต่ว่ามันไปหนักที่อารมณ์เพราะว่ามันนั้นมันมีรูปเป็นอารมณ์อยู่ ราวกับว่าฉันกำลังรู้สิ่งนี้ ไอ้ฉันในที่นี้ไม่มีเราแล้วนะตอนนั้น